เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มาทำ Minecraft เอ่อเอาชีวิตรอดแล้วกันเนาะ โอเค อย่างอื่นนะฮะ อืม ยังไงดี ผมเกิดที่ไบโอมเช็คก่อนนะ เราเกิดที่ไบโอมไหน ไบโอม ป่าพวกนี้มีแร่ copper นะหรือทองแดงนั่นเอง ซึ่งผมมีโกโก้ด้วย โกโกวาป่ะไม่ใช่ นะผมเล่นอะไรของผมอ่ะ เฮ้ยมีข้างบนด้วยครับ มันคืออะไร เอออยู่ผม ไม้นี้มัน รู้สึกว่าไม้นี้เป็นสียังไงวะผมอยากลองตัดเลย เพิ่งเกิดในโอมนะเฮ้ยมีอะไรบ้างวะ มันคือไม้อะไรอะไม้ป่าดงดิบ โอ้ครับตัวคราฟก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัดต่อแล้วกัน ตัดต่อเลยวะตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ต่อเออ นะ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมจะดังเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ เสียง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  อ่ะประมาณนี้แล้วกัน บอกว่าเสียงในเกมยังไม่ เสียงหลักในเกมไม่ค่อยน่าจะดังแล้ว หรือดังวะไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าเสียงเกมดังกว่าเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยว ไปก่อน อืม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  เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะนกแก้ว เสียงนกแก้ว ผมนึกถึงตอนเด็กเลยนะว่าผมแบบ เมื่อก่อนที่ผมไปเที่ยวที่หนึ่งนะมันจะมีนกแก้วด้วยนะ ในห้างอ่ะเออผมไม่บอกว่าที่ไหนแล้วกัน นะนะ มันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเก่าผมแล้วก็อยู่ห่างจากบ้านผมก็เจออยู่นะแต่ผมไม่บอกดีกว่า มันมีนกแก้วแต่นะอีกที่หนึ่งกันละแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีป่ะนะไม่น่าจะมีแล้วจำไม่ได้ละ ไม่ค่อยได้ไปเออนะผมก็จำไม่ได้หรอก โอเคอยู่ผมก็แคป ไม้ แล้วก็ วางตัวคราฟเลยนะฮะแล้วทำการ คราฟ แท่งไม้ ครับ ฝาน ที่ขุดก่อนไหม ที่ขุด ทำไมผมไปแคบไปนั่นวะ โอเค ผมได้เสียงอะไรวะ ไม่ได้โกโก้ โอเค ตัดไปกัน ตัดนี่ไปนี่ไป ข้างบนนั้นมันคืออะไรครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนั้นก็มีภูเขาเหรอ ภูเขายังสูงเลยอันนี้มี มีไผ่ด้วยเหรอ ไม้ไผ่นะฮะ สามารถทำเป็นไอ้นั่นได้นะอะไรวะ เขาเรียกว่า อันนี้มันดูไม่ได้วะต้องดูในโต๊ะคราฟนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยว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 ผมดูในนั่นก็ได้วะ เขาเรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อว่าอะไรวะนั่งร้านเออนั่งร้าน ต้องดูอะ ลืมจริง โอเค ข้างบน รู้สึกว่าแถวนี้มีไม้ไผ่อยู่นะ จึงสามารถทำนั่งร้านได้ เออลืมบอกไว้คลิปนี้เป็นคลิปเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดดิเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะอ่าสมมติว่า ถึงตอนเช้าของในเกมนะ ไม่ได้เช้าในชีวิตจริงในชีวิตจริงเอา ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปครับ ตัดต่อไม่ไหวนะเอาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงในเกมนะพอนะอันนี้ผมก็ลงเอ่อ มอดนะแล้วก็ลงอะไรวะ อะไรนะ รี รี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  ลงอะไรวะสแพ็ค ไม่ใช่ ลงไอ้นั่นดิ shader นะผมลง mod แล้วลง shader ไป ไม่แปลกที่ภาพมันจะสวยขนาดนี้นะ บรึบโอเค ลงน้ำเรียบร้อยแล้ว มีทางขึ้นอยู่ปะเออมีทางไอ้นี้ขึ้นได้อยู่เมื่อกี้ผมเห็นแตงโมเลยนะ แตงโม นะ บักแตงโม ขอกินก่อนนะฮะงำงำงำ โอเค เออผมผมแปลกไหมเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าเขาบอกว่าแตงโมหวานเว้ยผมกินแล้วมันจืด ผมแปลกๆวะ ผมเป็นอย่างนี้นั่นเองครับแต่ผมไม่ค่อยชอบกินแตงโมนะผมชอบกินอย่างผลไม้อย่างอื่นมากกว่า เฮ้ย ต้นไผ่เยอะเกินไปเนี่ยฮัลโหล เยอะเกินปุยมุ้ย อ่ะผมถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกัน มันเป็นทำไมมันเยอะขนาดนี้ครับเออ อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ อุดมสมบูรณ์เกินปุยมุ้ยเกินไปนะนะนะ อะไรวะเกินปุยมุ้ย นะ โอเคผมก็ทำการเก็บไปเลย ไม่ต้องแปลกใจนะว่า skin ผมเหมือนอีกช่องหนึ่ง นะฮะคือคนเดียวกันนะ เออ คือคนเดียวกันแหละ แค่มาลองทำอีกช่องหนึ่งแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยว ยังไงวะตัดไปเลย สามารถผมสามารถทำนั่งร้านได้แล้วนะ เตอทำได้แหละ แตงโมครับเป็นบล็อกแตงโมได้ เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจน่าจะประหยัดพื้นที่ป่ะ เดี๋ยวผมมาเกิดที่นี่เลยเหรอ ไม่ใช่ผมเกิดแถวนี้ดิ ตั้งร้าน ผมยังไม่สร้างบ้านเลย ที่ตรงนั้นมีไฟไหม้ด้วยนะ ตรงนั้นน่าจะมีลาวานั่นเอง ก็เลยไฟไหม้ ต้นไผ่เยอะเกินนะ โคตรเยอะเยอะเกินนะ ถ้าคนในเกม Minecraft มือถือนะนะผมผ่านแทบตายนะแต่นี่มันก็เกิดเยอะเกินนะ ตรงไผ่เลยวะเนี่ย เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ยร้อยเลยวะเนี่ย เยอะเกินไปเปล่า นะ เยอะเกิน ผมแบบอะไรวะ ผมไม่เคยเจออะไรขนาดนี้เลยนะเนี่ย มันเยอะเกินไปไหม นะ ผมวันนี้กี่โมงแล้ววะ น่าจะใกล้มืดแล้วผมยังไม่ได้สร้างบ้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องสร้างบ้านก่อนหรือเปล่า เออไม่ได้ตัดไม้เลยนะสร้างบ้านหน่อยแล้วกัน ก็ที่ขุดผมก็ไม่ได้ขุดไม้อยู่เลย โอ้ยอารยธรรมผมมันไม่พัฒนาเลยวะ สายต้องทำบ้านใต้ดินแล้วมั้งเนี่ย โอเค ใส่ โอ้โห ตรงไหนโล่งกว่ากันเนาะ ไอ้ตรงนี้เยอะเหลือเกิน รวยเลย บนครับอันนี้มันคราฟสติ๊กได้ปะ ที่คราฟได้นะ ก็ถือว่า ถ้ามันเหลือก็อย่างนี้แล้วกันเอาไปทำนั่งร้านนะก็ไปทำพวกนี้แหละ เยอะเกินอะไม่เคยเจออะไรเยอะขนาดนี้เลย เกินเกินนะ ผมไม่รู้ว่ามีเสียงใครวิ่งไงน่าจะเสียงเด็กแถวบ้านผมมาวิ่งเออนั่นแหละถ้าเสียงเข้าในคลิปก็ขอไว้นะครับ โอเค อันนี้ผมน่าจะสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้มีต้นไม้ด้วย มันมันรกไปหมดเลยอะนะมันก็จะมันรกอะ โอเค เดี๋ยวผมสร้างบ้านเลยแล้วกันเนาะ สร้างทับไปนะเอาไปเลย สร้างแบบ นี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าไงจบคลิปนี้ก็ไม่น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะ บ้านอะไรวะเนี่ย นี่เขาเรียกว่าบ้านเหรอ เดี๋ยวนะ นี่บ้าน หมดแล้ว ไม้จะหมดแล้ว <laughs> นี่คือเรียกว่าบ้านเลยวะเดี๋ยว ไปตัดต้นไหนวะเนี่ย มันจะมืดแล้วด้วย แล้วผมไม่ได้ขุดหินเลย โหลผมไม่ได้ขุดหินเลยอะ อย่าลืมขุดหินไปเลย บ้านผมก็ มานี้กันนะ ไม่เอามากหรอก <laughs> เดี๋ยวมันก็จะเช้าแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะจบคลิปแล้ว เออจะคิดอะไรมากนะครับ ผมไม่ได้เล่นอะไรจริงจังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจบคลิปแล้วมองมั่วๆไปก็ ผมไม่ได้ซีเรียสกับครั้งนี้นะคือคือ แค่แก้ชีวิตรอดครั้งนี้ก็จบแล้วนะจบคลิปนี้แหละวันนี้มีต่ออะไรแล้วนะไม่น่าจะมีคลิปต่อละ อืม โอ้โห ประตู แล้วผมวางอะไรอย่างนี้วะเนี่ยเดี๋ยว โคตรแคบเลย บ้านอะไรวะเนี่ย จริงๆฝีมือการสร้างผมก็ดีกว่านี้นะ ทำไมผมสร้างอย่างนี้วะ โอเค สร้างได้แคบมาก นี้กัน บ้านแคบเกิน ผมยังไม่ทำที่ขุดอะไรเลย ไม่ใช่ทำที่ขุดแล้วแต่ผมไม่ได้ขุดหิน เออไม่ได้ขุดหินเลยขุดแถวนี้แล้วกัน นะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะกี่นาทีนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อะไรวะ เจอลาพิษเฉย ฮัลโหล ลาพิษต้องอยู่ในที่ลึกใช่เหรอ อะไรวะคลิปนี้มันแปลกๆแล้วเนี่ยคลิปนี้มันแม่งๆอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ ถ่ายรูปไปดิ ไม่ใช่เหรอผมไม่ได้เซตอะไรเลยนะ What จกนะเอาขุดไปเรื่อยๆจะเจอเพชรอยู่ข้างบนเหรอ ลาพิษยังเจอข้างบนมันแปลกเว้ยครับดูไม่แปลก ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวผมก็ทำการ ขุดหินก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยผมหิวอะไม่ได้กินอะไรเลยเฮ้ยยังไม่ได้กินเนี่ย กินแตงโม ขุดขุดขุด เจอเฉย อันนี้ผมก็ได้ ทำหินแล้วนะขุดไปเรื่อยๆผมได้ยินเสียงแมงมุมหรือเปล่า นั่นเนี่ยแมงมุมอยู่บนหัวแล้วนะ โอ้มันกำลังเข้ามาครับ มันกำลังเข้ามา มาดิวะเคยกลัวที่ไหนอะ อืมเฮ้ย โอ้ แค่ไหนกันเชียววะแมงมุมอะอ่ะ ของน่ามี skeleton นะครับผม เฮ้ย โอ้โหวิ่งตรง เฮ้ย ไอ้ไม่ตายวะ ผมเกือบตายโอ้โห อะไรวะ โอเค โอเคอืมเจ็บแล้วเนี่ย แต่บ้านผมแคบเกินไปวะ บ้านอะไรวะเนี่ย โหล บ้านแคบเกิน เขาไม่เรียกว่าบ้านหรอกนี่ บ้านอะไรวะเนี่ย แมงมุมโอ้โหอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมคาบไม่นั่นกัน คาบอะไรวะ เฮ้ย คาบก่อน หนึ่ง ครับขวาน ครับขุด โอ้ อันนี้ก็คาบได้ไม่ใช่หรอ วันนี้ไปใช้กัน คาบแทนได้ ที่ขุดไปแล้วกัน จะได้ไวขึ้นนะ โอเค คาบไปเลย อะไรวะ สเกลิตันอยู่แถวนี้ เดี๋ยวนะ ตัดไม้ก่อนนะ ตอนนี้ผมก็อัดคลิปประมาณกี่โมงวะ ห้าโมงตอนนี้ห้าโมงแล้วนะ ห้าโมงสามสิบห้านั่นเอง ผมมาตอนเย็นเลย ทำไมมันเปลืองจังวะ เดี๋ยวครับแล้วกัน ก่อนจะเช้านี่ผมจะสร้างบ้านเรือนหลังใหญ่ก่อนแล้วกันนะ ผมว่าบ้านผมจะดูสวยขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดี นะ โอเค มันตกมาตายเลย ว้าวซอมบี้ครับ skeleton อยู่ข้างผมอะ โหล โหลอี ไปไกลๆไอ้ ไหม โอ้วางบล็อกดินทำไมวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมแตงโมกินแล้วมัน นั่นวะ skeleton ดูดิ creeper ด้วยครับ แย่ละ creeper แมงมุม แมงมุมด้วยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเขียวฮัลโหลเฮ้ยผมติดชิบหายแล้วผมติดไฟ oh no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  ไม่นะไม่นะมันจะเบิดมันจะระเบิด มาดิมาดิ มาดิเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย Enderman อะไรวะทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้ โอ้ Enderman Enderman สองตัวโอ้ย อะไรวะเนี่ย เยอะเกินไป โหล เกิดล้ำมือละอันนี้มันเป็นโหมดง่ายใช่ป่าวะ ไม่ใช่แล้วนะ เกม Minecraft ลงโทษเหรอ Minecraft อะไรวะเนี่ย ชิบหายผมตกที่ไหนขึ้นมาก่อน โอ้ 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 บ้านผมก็อยู่ตรงนู้นด้วยแล้วก็จะเช้าแล้วเหรอ เช้ายังวะ ตกนี่แหละ creeper มานี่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  creeper โหล มานี่ดิมาใกล้ๆอ่ะ มาใกล้ๆมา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคได้ละ ได้รูปยังวะ โอเคได้ละ หมดประโยชน์ละ ได้ปกคลิปเรียบร้อยละไอ้ ระเบิดไม่มีผลล็อก นะ ก็จะตอนเช้าเลยไงล่ะ ตอนเช้าปุ๊บ พวกแกบางตัวก็จะหายไปไงล่ะ บ้านผมก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ คือบ้านอยู่อย่างนั้นแหละนะ อะไรวะ ดูทุกทุกคนครับดูดิ โอ้ย โคตรเยอะเลย โอ้ย เดี๋ยวผมดูดิ มันโอ้โห creeper อีกอะไรวะเป็นคลิปที่โคตรจะซวยเดี๋ยว อะไรวะ เดี๋ยวนะหมดง่าย What the hell อะไรกันครับเนี่ย มี แบะ เรียบร้อย เกินไปน้อง โอ้ Enderman ด้วย อยากลองของทีวะอยากลองที โอ้เฮ้ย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 แมงมุมมาด้วยเหรอ กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วผมกลัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวแล้ว อ่ะแตก <laughs> ตายละ โอเคจบคลิปไปดีกว่านะคงไม่มีอะไรแล้วแหละคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe กดติดตามให้ช่อง ด้วยนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผมถ้ามีคลิปต่อไปอะนะ ไปแล้ว